พร้อมแล้วนะครับ
โลโลทดสอบ
สวัสดีครับ
ทดสอบเช็คทดสอบ ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบ ทดสอบ
สุดจุดจุดจุดอา และชื่อด้านในเลยครับ ก่อนที่ด้านในเตรียมก่อนนะ เออเออชุดชุด ขอเสียงหน่อยครับ
อันนี้แล้วพ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่าศิลปะอีสาน ไปว่าเมืองอีสานแรง ไปว่าเมืองอีสานแรงให้จุงแขนเพิ่นมาเบิ่ง วัฒนธรรมอยู่จะเทิน ศิลปะอยู่จะเทินมันสิแรงไปได้จังเด้พี่น้องเอ้ย
อ่า ขอจับมือหน่อยครับ จบไปนะครับสำหรับผลงานเพลงโชว์วงของพวกเรานะครับ ทีมงาน น้องการมิวสิก สับปะรด พบกับน้องร้องผู้นำทีมงานของเราครับน้องหญิงคนนี้ ชัดชัด ขอเสียงหน่อยครับ ไอ้มาคิมิก็มีหางเครื่องนะครับหางเครื่องสองด้านนะครับ นักร้องอยู่ที่กลางนะครับ พร้อมยังครับ อ่ะ
อะค่ะ
พบกับผลงานเพลงชุดนี้สับปะรดครับเอา
มีตาหลอกลวงหัวตาลายลืมไปโดนใจเท่าไหร่แล้วมองแล้วหน้าหลอกหน้าจิ้มจิ้มเลยจิ้มเลยสับปะรดกินก็จิ้มเออไม่กินก็จิ้มเออกินก็จิ้มเออไม่กินก็จิ้มเออ อย่า เจอที่เป็นสับปะรดมีตาทำก็มีหัวเป็นงูเจ้าชู้เป็นไฟรักใครไม่จริงและทิ้งกันง่ายได้ไม่เอาผู้ชายไม่เป็นสับปะรดรวยก็รักเอ้ยไม่รวยก็รักเออรวยก็รักเอ้ยไม่รวยก็รักเอออยากเจอที่เป็นสับปะรด โอ้ยมันช่างวุ่นวายทำไมผู้ชายผู้ชายถึงกลายเป็นกันหมด โอ้ยมันช่างปวดหัวจะรักใครก็กลัวกลัวว่าจะไม่เจอ เจอคนที่โดนและใจพอดีแผ่แหวกใจก็ไม่เป็นสับปะรดมีตาไว้มองแต่น้องคนเดียวนะพี่เดียวแรงแรงหัวใจฉันต้องระมัดคงได้ไปอยู่ไหน ผู้ชายที่เป็นสับปะรดรวยก็รักเอ้ยไม่รวยก็รักเออรวยก็รักเอ้ยไม่รวยก็รักเอออยากเจอที่เป็นสับปะรด โอ้ยมันช่างวุ่นวายทำไมผู้จงผู้ชายถึงกลายเป็นกันหมด โอ้ยมันช่างปวดหัวจะรักใครก็กลัวกลัวว่าจะไม่โสดเจอคนที่โดนและใจพอดีแผ่แหวกใจก็ไม่เป็นสับปะรดมีตาไว้มองแต่น้องคนเดียวนะไม่เลี้ยวแรงแรงหัวใจจะต้องระมันคงเรื่อยไปอยู่ไหน ผู้ชายที่เป็นสับปะรดรวยก็รักเอ้าไม่รวยก็รักเออรวยก็รักเอ้าไม่รวยก็รักเอออยากเจอที่เป็นสับปะรด
Awesome. อ่า หลังจากที่ก็ได้ฟังผลงานเพลงเร็วๆกันมาบ้างนะครับ ขยับไป ลดจังหวะลงมาสักนิดนึงนะครับ ฟังบทเพลงช้าๆกันบ้างนะครับ เพลงนี้สื่อความหมายดีนะครับ เอาฟังกันเลยครับ โอ้ ตอนนี้รู้สึกว่าคนจะเต็มหอประชุมมาแล้วนะครับ คนเยอะมากเลยครับวันนี้ ไม่รู้ว่าเสียบัตรเข้ามากันยังไงครับ อ่า เขาคงถือใจน้องหลายแม่นบ่ลา ถึงเขามาบ่โดนปลานใดกลายเป็นคนสำคัญ ให้มาเป็นคู่แข่งของอายที่มาให้ปองน้องมาตั้งนานเห็นเจ้ากับเขาหยอกกันอายเมื่อยหัวใจ อายสวนออกไปใส่ก็บ่ค่อยว่า บาดกับเขากินเขาเบิ่งหนังมีแต่มองไป เคยให้อายไปเล่นฮอดบ้านเดี๋ยวนี้มีแต่เขาข้างกาย ตำแหน่งคนรู้ใจ สงสัยอายสิฟ้าว อายแพ้เขาหรือใจเจ้าลำเอีย
ตาเอียง
ง จึงเป็นได้เพียงคนเทแค่น้องแค่ชั่วคราว ดึงใส่สุดขีดยังเชื่อบ่ติดคนไม่อย่างเขา คนคลองแชมป์หัวใจเจ้า คือสิแม่นเขาแท้ๆเจ้าคือสิมังเขาหลายแม่นบ่ลา
แม่นอยู่อาย
ห่างเหินอายแบบบ่หัวซาทั้งที่เคยแค่ เมื่อเป็นความต้องการของเจ้าอายสิยอมรับความพ่ายแพ้ หลีกทางอย่างแฟร์แฟร์แม้เจ้าลำเอียง ขอเสียงคนขี้แพ้นะครับ
รับสมัครนักร้องนะคะ ตลอดทั้งวันนะคะ นักร้องนะคะ รับสมัครนักร้อง ร้องเพลงไหนได้นะคะ ประสานกับนักดนตรีและคุณครูวาสิตาและคุณครูสิริภูลนะคะ ร้องเพลงไหนได้อยากร้องเพลงไหนมาประสานนะตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะจัดให้นะคะ
อ้ายแพ้เขา หรือใจเจ้าลำมี จึงเป็นได้เพียงคนเทแค่น้องแค่ชั่วคราว เบื่อใส่สุดขีดยังเชื่อบ่ติดคนไม่อย่างเขา คนคลองแชมป์หัวใจเจ็บ คือสิแม่นเขาแท้แท้ เจ้าคือสิมั่งเขาหลายแม่นบ่ลา ห่างเหินอายแบบบ่ฮู้สาทั้งที่เคยแค่ เมื่อเป็นความต้องการของเจ้า อายสิยอมรับความพ่ายแพ้ หลีกทางให้อย่างแฟร์แฟร์แม้เจ้าลำเอียง หลีกทางให้อย่างแฟร์แฟร์ ลองสักกันนะครับ แม่เจ้าลำเอียง
ยินดีต้อนรับท่านรองประนอมนะคะ แล้วก็ท่านรองผู้อำนวยการค่ะ